โอ้แล้วเกิดเป็นมนุษย์หน่วยนาสุดที่จะปราศาสแต่เหลือเกิดกันไม่ได้ ว่าจะตกอยู่ควายไหน เกิดมาแล้วสร้างดีไว้หน่วยนาตั้งกายใจเทปาไทยจะรู้เอง ว่าเป็นการ เกิดภพนี้หน่วยนาไปภพหน้าจะมีสุขไม่มีทุกข์ถ้าหน่วยอยู่ ในวัฏสงสาร การคิดหัวคนก็เห็นว่าเป็นปานซอสันดานว่ามกมุน อุ่นว่าใจโยสัจจังเวอมตะ นารุนุย โอ้แล้วนี้ว่าจาจิต ก่อนอื่นผมกราบนมัสการครับท่านอาจารย์ที่เคารพเจริญพรพระอาจารย์ กราบนมัสการครับหลวงพ่ออ่าเจริญพร พุทธบา สัจจังเวมาตาหน่วยนาวาจาจิตกำลากิจซ้อนไว้ หน่วยนาไม่ไปไหน สุขีสังกัดสาวาจาใจจะรุกในดวงจิตหน่วยนาไปชวนนิดนิรันดร์ อ่านี่กว่าใจเทพกน บุตรบานนายนู่นุยนายถิง เธอทั้งสี่คนเกิดพระนุทิศแห่งวัดนี้ พอดีใจลูกเอ้ยที่กว่าใจเทพประกน ได้เดินทางมาศึกษาหาความรู้ เป็นเวลาหนึ่งปีกว่าลูกเอ้ยที่เธอได้มาอยู่ที่วัด เธอก็ได้สำเร็จวิชา ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทศพิธราชธรรม หรือว่าจะเป็นในเรื่องของพิชัยสงครามการบ้านการเมืองอ่าพอก็ได้สอนในตื่นจนหมดลูกเอ้ย ไม่ใช่หมดตรงนี้ไม่ใช่ได้คือหมดเปลือกแล้วที่จะสอนอ่าเพราะว่าความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างลูกเอ้ย ที่พอมีอยู่พอได้สอนในเจ้าหมดแล้ว เพราะพอคิดแล้วว่าถ้าพอตายไปแล้วความรู้ที่มีอยู่ มันไม่ติดตัวความตายของเราไปนอกเสียจากว่าตายต่อได้กับแกลูกศิษย์ ถึงกว่าใจเทพกรนี่ได้มาอยู่ในวัดในว่า ก็ได้มาลงรักกับท่านุทิศของพ่อนั่นก็คือบุตรบา ซึ่งบุตรบานี่ก็เป็นเด็ก ที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ ที่มาอยู่ในวัด ก็เรียกว่า ไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็เรียกเด็กอะไรนายนุ่นนุ้ยเด็กดามปลาครับอาจารย์ <laughs> ไม่จ่ายดามปลาลูกก็เรียกเด็กกำปลาอันนี้ เด็กกำปลาอาจารย์อันนี้ลูก ซึ่งก็บอกแล้วว่ายิ่งกับใจ เมื่อมันอยู่แก่กันความใกล้จิตติดเสน่ห์เป็นบ่อเกิดแห่งความรัก เธอทั้งสองคนเนี่ยก็ได้รักกันอันนี้ ซึ่งที่นี่ก็ได้อยู่คู่เป็นสามีภรรยา ดวงเดือนออกมาเป็นสักขีพยานรัก ดีแล้วว่าใจเทพกรครับท่านอาจารย์ เธอได้ลูกมาแล้วจะได้เป็นข้อเปรียบเทียบ เมื่อเธอกลับไปสู่พระนครเมื่อเกิดได้ขึ้นเป็นองค์ราชา จะได้เป็นข้อเปรียบเทียบก็บอกแล้วว่าองค์ราชารักลูกเช่นใดจะต้องรักษาสอนวิชาให้กับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพิชัยสงครามการบ้านการเมืองหรือจะเป็นในเรื่องของทศพิธราชธรรมหรือจะเป็นในเรื่องของคาถาอาคมอ่าไม่ปลื้อลูกเออมันเป็นหน้าที่ของอาจารย์ที่จะต้องสั่งสอนให้กับลูกศิษย์ครับท่านอาจารย์ แล้วแนวบุตรบาละลูกเป็นยังไงบ้างเลือดลมเดินดีแล้ว เออกินนมัสการกับท่านอาจารย์เจริญพร ดีแล้วไม่ลูกเดินเลือดลมตอนนี้ดีขึ้นมากเลยค่ะท่านอาจารย์ เลยเอ็นกินยาไรอยู่อะยาลมกับท่านอาจารย์ ยาลมค่ะ ได้มาแต่แน่ลูกยาลมยาลมพี่หนูหนุ่ยค่ะป่ะร้อยนายหนูหนุ่ยเราทำยาลมแล้วครับอาจารย์โอ้ร้อยลูกศิษย์อาจารย์ทำยาลมกินเองครับ ไอ้ไรอติปามาทำยาลมปักเซียนปี้เด้ ไอ้ไรนะลูกปักเซียนปี้ครับอาจารย์ ป้ามาทำยาลม ทำเสือลูกปักเซียนปี้เนี่ยบอกพี่น้องแถวนี้กันว่าถ้าคนไหนเลือดดมเดินไม่เดียนเอายาป้มไปใจ มีอะไรมั่งปัดเทียนปี้อาจารย์ ป้ามาทำเรือป้ามาตากแดดก็ไว้เอง ตากแดดไปเองครับแต่เคล็ดลับการตากแดดจะต้องตากเวลากลางวันเหม็น ก็เห็นตากกลางคืน พอตากแดดเสร็จป้ามาบดก็ไว้เอียดไอ้เนียนเจ๊กเจ๊ก ไอ้เนียนกลับไปเนียนเจ๊กเจ๊กเลย แล้วป้ามาทำยาลม ป้าทำยาลมกับ แต่ว่าตายดีเลยไอ้ไอ้เร็วต้องกินขู่กับยาอ้อมมาเจดีป้า กินกูก็อย่าอ้อมมาเจดีย์ครับ แต่เมื่อว่าเด็กเป็นลมวันนี้ใช้กองป้อมจากจ้ามโจรใช้ยาอ้อมมาเจดีย์จากช่องโจร ให้เรวาเลย แต่แต่เมื่อว่าคนแก่เป็นลมวันนี้ใช้ยาอ้อมมาเจดีย์จากจ้ามโจรกองป้อมจากหนึ่งโจรให้เรวาเลย แล้วถ้าคนแก่เป็นลมแก่อีตายแล้วใช้ยาอ้อมมาเจดีย์จากห้าโจร แล้วก้องนายนู่นุยไม่ตรงใส่ลงก็ได้ว่าแต่ ยาพี่ไรปล่อยเผือนขึงเมือง ยาปล่อยเนี่ยเอ๊ะ อ๋อนี่เลือดลมดีแล้วแกท่านอาจารย์ และวันนี้เพื่อลก ที่ก้าวมาพอมีตุระอันหนึ่งอันใด คืออย่างนี้ครับท่านอาจารย์ เมื่อเช้าเนี่ยผมได้ฟังวิทยุเขาประกาศข่าว ว่าฟ้าชายเทพกรอยู่ที่ไหนให้กลับสู่พระนครโดยด่วน ผมได้เลยนำบุษบาพี่หนุ่ยพี่เท่งพร้อมด้วยหนูดวงเดือน ขึ้นมาเพื่อที่จะกราบลาท่านอาจารย์ครับไปไหนลูกกลับไปสู่พระนครไปไม่ได้ลูกก็ใครไปไม่ได้ครับท่านอาจารย์หนูดวงเดือนไปไม่ได้ลูกทำไมครับท่านอาจารย์อ๋อถ้าเดินทางไปในป่าดงพงไพรอ่ะสิ่งสารสัตว์มันหมากตึงยุงก็หมาก ยุงกัดนี่มันเป็นโรคอะไรนายเต็งมาเลเซียครับ ไม่ป่าสิงคโปร์มากันนะ ก็ว่ามาลาเซีย โอ้อันหนึ่งเอ อย่าพาไปลูกเออมันอันตราย แล้วจะทำยังไงครับท่านอาจารย์ไหวทีเนี้ยลูก พอดูแลเองพอเลี้ยงเองท่านอาจารย์ดูแลไหวเหรอ มันจะเป็นความลำบากกับท่านอาจารย์นะไม่ปลื้อลูกเออ พอเลี้ยงเองโอ้มาจันไง ไม่ต้องคิดได้มากอาจารย์เราจักคิดจริงใช่อ๋ออันเล็กๆก็ทำให้เติบได้เติบได้เออ นี่มึงคิดแย่ปะเนี่ยจริงนี่เห็นว่านู่นดวงเดือนปะเนี่ยเดี๋ยวพอเรากลับไปสู่พระนครเก๊กเสกไอ้โตขึ้นได้ไอ้ใหญ่ขึ้นได้โอ้อันเออไอ้ยะ ไอ้ตะเมื่อว่าก้องตายตายเลยปะนี้นี่แกทำไอ้เป็นขึ้นมาได้ไหมอ๋อจำได้แกก้องตายตาย ไม่ไม่เจอตั้งแต่ยังเป็นนุ่ม ใจไม่ต้องแต่ว่ามันจริงเล่นอยู่แล้วเลย ปันเรือก้องกูปรับช่องตบเร็ว ไอ้ไรไอ้ก้อยเราไอ้ไก่นี่เออปักช่องตบแล้วเอออ๋อพี่กันนะเอออาจารย์แกจักจิตเองเออ อาจารย์นี่แหละครับพี่หนุ่ยกับอาจารย์แกจักจิต เรื่องกาตาอาคมปเนียมาตัน จักจิตเออวันนั้นที่ไงจริงใช่อ๋อ พี่ตูนพี่ตูนพี่ตูนเออเจ้าปราบเรานี่เออเจ้าปราบเอารถมาให้อาจารย์เจิม เอารถมาให้อาจารย์เจิมเออมึงคิดเลยแกเอารถมาเลยกันไม่ไม่ป้ามาให้อาจารย์เจิม ออกจากวัดมึงคิดเลยชนเกินเจ็ดอนโอ้ แล้วชนใส่เกินเจ็ดอนแกหยิบแปงพิษใช่หยิบแปงชนวัวชนมาเจิมรถ โอ้อันเออวันนั้นจริงแล้วจริงใจเออจ้อต่อจุกใจจ้อต่อจุกป้าพื้นมาแกเจิม ป้าพื้นเออป้าพื้นมาแกเจิมพอเจิมเสร็จพอยิงมึงกินเลยซ่อนก้าวใต้ดินว้าลูกปืนนั่นเออใจหยิบแป้งปิดหยิบแป้งเจิมไล่มาเจิมปืนโอ้อันเออวันนั้นจริงแล้วใจผู้ใหญ่วัดใจป้าเคยมาอาจารย์เจิมใจ เจิมเจ็ดปั๊บป้าไปชนใจเวียนแต่ปอเวียนแต่ปอไม่ก้าวกูต่อชูใจแกหยิบแป้งปิดใจหยิบแป้งเจิมรถไต่ตั้งมาเจิมเคยอ๋อ วันนั้นเอ๊ะ ร้อยอาจารย์เราจะคิดเราจะ ไปไม่ได้ลูกเออ ยังไงนู่นดวงเดือนก็ไปไม่ได้ควักพอไว้ที่นี่ครับถ้าเป็นความประสงค์ของท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์จะนำขวากไว้ที่นี่ผมก็ไม่ขัดศรัทธาของท่านอาจารย์ครับเมื่อผมกลับไปสู่พระนครเสร็จแล้วผมจะนำขบวน ทหารมารับหนูดวงเดือนกลับไปสู่พระนครไพศาลีเอ้ยเธอเดินทางโชคดีมีใจครับผมกราบนมัสการลาท่านอาจารย์ดวง หนูดวงเดือนเดือนนะอยู่กับตาอย่าดื้อนะลูกเดี๋ยวพ่อจะกลับมารับเธอ นะพ่อไปก่อนนะลูกนะพ่อลาลาก่อนครับท่านอาจารย์เจริญพรลูกหนูลาก่อนนะครับท่านอาจารย์เจริญพรลูก ไม่ไปก่อนนะอย่าดื้ออย่าสนก็แล้วกันอยู่กับตาดีๆลูกนะ อืมป้าไปไว้ในเปลก่อนไปบุษบากับท่านอาจารย์ หนูกราบนมัสการลากับท่านอาจารย์อืมโชคดีมีใจไปพี่หนุ่ยเดินทางอ่าเตอตั้งจ้องคนก้าวมานี่ก่อนลุก นายนู่นหน่อยนายเถงเตอตั้งจ้องคนจะต้องเดินทางอ่าไปกับกว่าใจเหมือนกัน มานี่ก่อนนายนู่นหน่อยกับก่อนอื่นผมเอ่อกราบนมัสการกับท่านอาจารย์ที่เคารพอืมเจริญพรจ้าตัวอาจารย์ ตาตาตัวอย่างปากบอกมากูใจอีตูใช่กูเลยไป วันนี้ผมต้องไปอาจารย์เอออันเลยลูกเดินทางเพราะว่าก้าวไปในป่าดงพงไพรเออมันก็เรียกว่าจิงจ้าราชัดมันมากับอาจารย์นี่จงก็คบประคุณไปด้วยต่างๆผู้ใหญ่ ปันเรือมังไอ้เครื่องดื่มมาแล้วไอ้ยาสูบมากันซ้ำจงก็ประคุณไปตึงจ่าเกียรติกันจ่าเกียรติเออจ่าเกียรติ ขอบคุณมากครับอาจารย์นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ นี่คนนี้ใจใหญ่จริงอะถึงว่าตัวดำแต่ใจไม่ดำ โอ้อันเออจ้อนกูตอนตั้งเป็ดเจ็ดเป็นนอจ้อจ้อนู่ โอ้อันจ่าเกียรติจ่าเกียรติอยู่น่ารักและยิ้มตึงควันก้าวเปิ้นเลย จ่าเกียรติเออขอบคุณมากครับไอ้เครื่องดื่มมาแล้วจ่าเกียรติเออไอ้เครื่องดื่มมาแล้วเรียนไปถึงบรรดาพ่อแม่พี่น้องกันนะครับคนที่ว่าแหล่นั่งอยู่หน้าโรงไก่โอ้นอนนะครับขึ้นมาตอนได้กับลิโป้ขวดแปดบาทครับว่า ธุรกิจเป็นเว้ยธุรกิจเป็นเนี่ย ผมลาก่อนอาจารย์นะเออโชคดีมีใจ ผมลาก่อนแล้วเห็นใจไม่ไปไว้ให้อาจารย์อาจารย์กินนมจักรอยนะ อันนี้ชื่อมากจักรอยแล้วเห็นไหมไอ้มันเป็นใบห้าร้อยอยู่เด้ ยังใบย้อยมั้งไหมอาจารย์เล็กจักห้าร้อย ยังเหมือนกันนะถ้าว่าอาจารย์สวดพี่เรียกว่าข้าวเหมาในกุฏนี่ได้ได้ได้ รอยนี้ให้อาจารย์นะไอ้นี่กามากพลู รอยนี้เอาไว้เจอไรกิน รอยนี้เอาไว้กินข้าวผมลากับอาจารย์เอา แล้วในใบห้าร้อยนู้คอยมาชวนกันเว้ย พี่ไปพ้นแล้วผมเหล็กใบพันที่อาจารย์ไม่แล้ว ไม่พันตันในติงจริงอาจารย์นะกับผมลาคนอาจารย์นะเออไปตลกอาจารย์ผมก็กาตาสักนิดอาจารย์ กาตากับเอวกาตาไรกาตาป้องกันปืนยังไม่อาจารย์ กาตาป้องกันปืนกับ ยังลูกเออถ้าเธออยากจะได้ทองตามพอชัดเจนไม่ได้ตังก็ได้กาตาควายปื้อปื้อไปนี่ ว่าตามลูกกับพุทธังกันปืนพุทธังกันปืนตัมมังกันปืนตัมมังกันปืนสังกังกันปืนสังกังกันปืนถ้ามันยิงกูยืนถ้ามันยิงกูยืนลูกปืนไม่โตลูกปืนไม่โตไอ้ไม่โตนี่คือไม่ระเบิดใช่ไหมอาจารย์ไม่ระเบิดอ๋อลูกปืนไม่โตลูกปืนไม่โตถ้ามันยิงกูโยถ้ามันยิงกูโยก็ไม่ไปโตที่ลูกปืนก็ไม่โตที่ลูกปืน ในลองตองและที่ลูกพุทธังตัมมังสังขังไอ้โมนี่กันปืนอ๋อ อย่าไอ้โมนี่กับปฏิรัตนาใจเลยลูก วายมันลอดพุทธังกันปืนตัมมังกันปืนสังขังกันปืนถ้ามันยิงกูยืนที่กูยืนก็โถ ถ้ามันยิงกูไม่โยก็ไปโถที่กูยืนอันนั้นตายโอ้ไง พุทธังกันปืนตัมมังกันปืนสังขังกันปืนถ้ามันยิงกูไม่โยก็ไปโถที่ลูกปืน อันตรงตีตายโอ้งพ้นนะ พุทธังกันปืนตัมมังกันปืนสังขังกันปืนถ้ามันยิงกูยืนที่กูยืนก็โถถ้ามันยิงกูไม่โยก็ไปโถที่กูยืน อันซ้ำตีตายตั้งซ้ำ แล้วมันได้พ้นไหมอาจารย์ได้พ้นลูกเออไม่ว่าศัตรูป่าลูกซุนมากี่เส้นนัด ยิงตรงเตอถูไม่เกินสิบนัดเอาขึ้นลบเลยอาจารย์กันนั้น กันถูไม่เกินสิบนัดป้อมช่องนัดก็สีเบงแล้วตึงที่นี่ใกล้ตึงนะเถงสีเบงเถงตึงอาจารย์ ผมลาก่อนอาจารย์นะเออไปตลกกับก่อนไปผมเออว่ากลอนละอาจารย์ตะกิดว่าเปลือผมเต้งก็มาวันตา เต็งจะลาตาฤาษี ผมเต็งมาอยู่หลายปี แต่มาบัดนี้เต็งต้องลา โอว่าขอเตือนเอาไว้บ้าง ไอ้เรื่องสตางค์ทอดกระถิน อย่าเที่ยวจับจ่ายไอ้สิน กินแต่ที่ปรารถนา ให้อยู่แต่วัดแต่เต็งจะเตือน ให้อยู่แต่วัดเต็งจะเตือน อย่าไปนอนเรือนกับสีกา ญาติมาทำไม่รู้มันปิด กิจกองซ่องครับ ผมลาก่อนอาจารย์นะเออไปโอลาอาจารย์นี่อยู่คนเดียวอย่าเที่ยวเที่ยวขี้ใส่วัด ว่าว่าโกลนกันกับ ว่าลาอาจารย์อยู่คนเดียวนี่อย่าเที่ยวขี้ใส่วัดไม่ปลงอาบัติอย่าเที่ยวจัดวานมา อย่าขี้คลานนี่อาจารย์นะหัวเจ้ากวาดวัดว่าอย่าเที่ยวด่าแม่เช็คอย่าเที่ยวเย็ดวานนินวานนิน เดี๋ยวเปลดตั้งเพอ๋อ ในวัดในว่าเว่ เว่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  เว่เว่เว่ เว่ เว่ พี่กลั่น กาตุน ลูกศิษย์จ้านพี่น้องกายาเดี๋ยวเอาเป็นตัวอย่าง เนี่ยก็บอกแล้วว่ามารศาสนา พี่ก็บอกแล้วคนเราเกิดมาในโลกนี้พี่น้องกันมีทั้งคนพาลมีทั้งคนเลวมีทั้งคนชั่ว อันนี้ก็เรียกมารศาสนา อ่านี่กว่าใจเตปกรณ์บุษบา อ่าเดินทางกลับไปสู่พระนครจ้านที่นี่ก็ต้องดูแลนู่ดวงเดือนแหละเมื่อไรไม่รู้จะกลับมารับนู่ดวงเดือนว่าวันหน้าและลูกศิษย์ทุกคนให้เดินทางโชคดีแล้วก็มีใจ โอ้แล้วนางงำหน่วยอวยพรใจ โอ้แล้วเมื่อสิไปนี่จากวัด นางอำนวยไว้พรใจสิทธิ์ไปนี่จากวัดอย่าของขาดมาเดินทาง โอว่ากลางไรซี เรื่องพยันอันตรายหนุ่ยหน้าอย่าได้มีและตั้งสักทีที่วัดว่า โอ้แล้วของตาประโยคี โอ้แล้วตั้งสักทีที่วัดว่า โอ้แล้วของตาประโยคี เจ้าลืมบ้านนาหรือแม่ชบากลางไพล ลงแสงสีวิไล อยู่ที่ไหนบางพอ มี นั่งลงก่อนกับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน แฉกต่อมาของนิยาย กระผมนำสายตาท่านผู้ชมมาพบกับสาวแสนสวย มีนามว่าฟ้าหญิงกาหลง ราชธิดาแห่งพระนครไซบุรี เธอได้รับพระราชสารการเลื่อนการวิวาห์ ทำให้เธอไม่สบายใจเรียกทหารข้ารับใช้ นั่นก็คือนายปราบและนายหอย เพื่อจะนั่งพูดคุยสนทนาในเรื่องเวลาพ่อแม่พี่น้องครับ บุคคลในฉากนี้มีความสำคัญของนิยายในเรื่องนี้ยังไง ติดตามนิยายในเรื่องสะใภ้ไร้ศักดินาต่อมานะครับ อย่ามัวงมงายเจ้าคงแนงนายเถิดน้อง อย่าให้มันมีทอง เดี๋ยวจะน้ำตาหนองนา หากเขารักจริง มีพิธีวิวาห์ พี่จะไม่ขัดศรัทธา การดาพี่ขออวยพร หากรักไม่จริงรักหญิงเพื่อหลอกเพื่อล่อ สุดซ่อนให้เป็นซองกลับคืนบ้านนา แม้ว่าจะมีทอ พี่อภัยให้น้อง รับรองเป็นสามี